พี่น้องวันนี้พบกับ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนี้ครับผมมื้อนี้มาสองคนกับพานแขมคือเก่าครับ มาแลนนะครับมาแลนวาวครับพี่น้องมื้อนี้ลมดีครับ
ไม่ยังครับ เรียนว่าวครับนี่ครับว่าว
ลมกำลังนิ่งครับลมหนาวมาแล้วครับแลนวาวครับพี่น้อง
พานจำไปซัดครับผมพี่น้อง นี่ครับครับซัดว่าวครับพี่น้อง ซัดว่าวไปพันหมดจน พอปะ ฮะ เสียขวาง เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เบาดังตัวครับ <laughs> แม่งหมุน แล่นแล่นแล่น แล่น สนุใบล้านครับ สนุใบล้าน สนุใบล้าน มาแลนครับช่วงแรงแรง ครับ ช่วงย้ำแรงครับพี่น้อง เบิ่งวาวครับ เงียง มาแล้วครับเอียงแล้วตามลมแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มถอยตามลมแล้วครับ ลมเทิงเมืองท่านแห้งบันไดพี่น้อง วาวเงียงข้างเดียว น่าจะลงแลนไหมนะครับพี่น้องครับ เบาบ่คือครับพี่น้อง เบาเงียงข้างเดียวครับใส่ขนูใหญ่โพดไปเลยไปเลยตรงแล้วตรงแล้วไปเลย ไปเลยเบาตามลมแล้วนะ บ่ปล่อยเบาวะ เบาตรงครับ เบาหนักหัวครับพี่น้อง เบามันน่าสิหนักหัว ฮะ ไปครับพี่น้องหลังจากสูตรขั้นไหมครับ ขั้นเงียงข้างหนึ่ง หลังจากได้สูตรไหม บ้านผมเอื้อนสูตรบ้านพี่น้องเอื้อนหยังครับ บ้านผมเอื้อนสูตรได้นี่ สูตรขั้นไหมแล้ว โอ้โหเกือบตกเลยนะโอ้หักแตก ไปครับผม โอ้ยเอา เดี๋ยว <laughs> ไปเสียกไปเสียกยังวะ คือบอกว่า ไป เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ ผมมีกล่องผมมีมือถือครับผม โอ้โหเสียงธนูครับพี่น้อง โอ้โหไปแล้วครับผม เสียงธนูครับ ได้การเลยพี่น้อง เสียงธนูได้การเลยครับพูดอะเทียงทีรีเลยครับเบาอ่ะ นี่ครับปานหมด ฮะ เออ มันมาว่าให้มันเหรียญล่มลามไปก่อนสันว่ะ จูบครับ เห็นเบาป่ะพี่น้องแสงอาทิตย์ขึ้นใจ ดูครับเบา
ลุย
โอ้ทีมงานมาอีกแล้วครับทีมงานโอ้มาเต็มเลยครับคุณ
ไป
เนี่ยโซ่เสียงธนูเนี่ย ครับทีมงาน เด็กหน่อยฮัดหาวครับ ฮ่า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 ลงลงลง
พี่แจมไปซื้อมามือใดนี่ ว้าว หาพี่แจมไปซื้อมามือใด ว่านดิ นี่ยี่ลุ่มนะครับ แดนใหม่ เร็วๆเนาะเร็วๆ นี่ครับหางของครับ
เร็ว
ว้าเบิง
นี่ครับเอาครับ
เรียนเลยบ้า
มึงครับปานแจมมีแล่นเองครับพี่น้องมือนี้ นี่ครับเรา ทีมงาน ของพันนี่ครับพันนี่เอาว้าวมาเล่นกันครับ นี่ครับเด็กหน่อยบ้านผมครับ เฮ้ยว่าวจุฬาครับพี่น้อง เอาว่าวจุฬามาเล่นอีกดวงหนึงครับดวงจุฬาหน่อยครับ เด็ก ยกโป้ด้วย ยกโป้ยกโป้ยกโป้เอ้ ย นี่ครับบ้านนี้ครับ เห็นบ้านนี้ว่าพี่น้อง นี่ครับอันนี้ผู้ใดนี่อันนี้น้องไอ้ครับน้องไอ้ นะครับพี่น้องพันนี้ครับ อยู่ไกลไปแล้วครับ พันนี้ยกโป้เนี่ย เวลาเอ้ยพันนี้กะพันนี้กะ เออ เลย แล้วส่งไปให้หน้าเลยแล้วส่งไปให้หน้าเลย มึงไปเชียงลงไปกันแท้หน้าน่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับเบาหางครับเบาลูกครับ คุณนะครับเบาลูกครับคุณครับเบาผม อันนี้เบาลูกครับเห็นไหมเนาะพี่น้องเอ้ย เบาลูกเอ้ยอย่างงาม
มันบ่ถึงห้างสิ
เอาก้อนอย่าแล่นสวนกันเอาก้อน ไปเสียกเลยไปเสียกเลย นี่ครับบาวจุฬาขึ้นอีกดวงนึงนะครับพี่น้อง
บ่เห็น
จุฬาหน่อย นี่ครับบาวบ้านนี้ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเมืองตอนผูกครับ เห็นป่ะเห็นตัวป่ะ เอ้ยไหนพี่น้องเอ้ยบ่าว
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งจูงแขนกันมาเบิ่ง
บ่าวสามดวงอยู่เทิงหนึ่ง
<laughs>